คิดยังไงกับคนไทยล้อชื่อพ่อล้อชื่อแม่ ถามว่าคิดยังไง จริงๆเกาหลีมันก็ที่ล้อชื่ออะแล้วก็ล้อชื่อพ่อเออไม่เกาหลีล้อชื่อพ่อล้อชื่อแม่ไม่ได้เพราะเขาจะไม่ให้ล้อชื่อพ่อแม่หรือว่าไม่ให้ด่าเกี่ยวกับพ่อกับแม่ เพราะว่าที่เกาหลีถ้าเป็นคำไปล้อเลียนพ่อกับแม่อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเพดริบก็คือเป็นคำด่าที่มันเกินไปอะด่าไปถึงบิดามารดาเราอะ
พูดแล้วมันขึ้นเหรอ
ซึ่งใครที่ใช้คำพูดอย่างนั้นอะคือเป็นอะไรที่แบบว่าคนเกาหลีจะแบบไม่รับเป็นโจ๊กแล้วอะแล้วคนรอบข้างถ้าเห็นคนคนหนึ่งล้อเลียนพ่อแม่เราหรือว่าเล่นโจ๊กเกี่ยวกับพ่อแม่เราทุกคนในวงอะจะตึงกันหมด ทุกคนในวงจะแสดงออกหรือว่าไม่โอเค มันจะไม่ใช่บรรยากาศพากันมาล้ออะไรอย่างนั้นอะแต่ว่าประเทศไทยล้อชื่อแม่ล้อชื่อพ่อ มันก็ไม่น่ารักนะ แต่มันอยู่ที่ culture ด้วย มันอยู่ที่วัฒนธรรม คือประเทศไทยมันล้อชื่อพ่อล้อชื่อแม่เป็นเรื่องตลกมาตั้งนานแล้วไง ไม่ได้มีใคร take serious เรื่องนี้เข้าใจปะสุดท้ายเราไม่โอเค แต่ว่าหลาย ๆ คนก็ยังโอเคกัน มันต้องเหมือนทั้งสังคมโดยส่วนมากก็ต้องไม่โอเค พร้อม ๆ กัน แต่มันมีคนที่ทั้งเฉยๆ ทั้งโอเค ทั้งไม่โอเค เราก็เลยมองว่ามันอยู่ที่ culture